หญ้าหญ้าจะยาวแล้วก็ออกดอกไปนะ ยาวแล้วออกดอก สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ เรามาทำสวนกันนะฮะวันนี้ นี่ก็ถึงวันมาทำแล้ว ฝั่งนู้นก็ยังมีแมคโครทำงานอยู่นะฝั่งนู้น เจ้าซานีซานี่นะ ทีมงานไหนนอไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวถ่ายนี่จะแวบเข้าไปถ่ายนะครับ มาดูทำสวนก่อนนะครับ
ยี่แปดก็ซื้อมาแล้ว แล้วก็มี
เครื่องไม้เครื่องมือ
ที่ห้อ
น้ำมันซื้อมาเต็มนะ น้ำมันเต็ม นี่ก็ทำหลังนี้นะฮะ ตรงนี้มีสองหลังนะฮะ แดดดีเหลือเกินวันนี้ ก็มีตัดอยู่สามเครื่องนะ เป่าคนหนึ่งแล้วก็ตัดชานู่นอีกคน ฝั่งนี้ตัดแล้ว หญ้าก็ ยาวหน่อยครับช่วงนี้ ฝนฝนตกชุบนะฮะ หญ้าจะยาวเร็ว แต่ตัดแล้วก็นิ่มนะเหยียบแล้วนิ่มดี อันนี้ก็ตัดเดือนละครั้งนะฮะ ตัดเดือนละครั้ง ก็เสียงจะดังนะเพราะว่า ตัดเครื่องเป่าตัดเครื่องตัดหญ้า อันนี้เครื่องตัดชาก็ ไปซ่อมมาแล้ว ใช้ไฟฟ้านะฮะ ไฟฟ้า นู่น นู่นเครื่องตัดชานะ ตัดหญ้า เนี่ยหญ้าหญ้าจะยาวแล้วก็ออกดอกไปนะ ยาวแล้วออกดอก ตัดด้วยเอ็นนะฮะเอาเอ็นตัดนะ ภาพรวมๆ ตัดสามเครื่องนะฮะตัดอ่าตัดชาเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องแบตเตอรี่ เครื่องเป่าเครื่องหนึ่ง คนกวาดก็มาแล้ว <laughs> มีคนกวาดมาช่วยวันนี้ เครื่องตัดตัวนี้เป็นเครื่องของเกาหลีนะฮะ อุนได สองแรงนะฮะ สองจังหวะ อยู่ที่หกพันรอบฮะตอนนี้ หกพันรอบ ใช้ เอ็น เบอร์ สองจุดห้า ครับ ฝุ่นนะเอามานี่ฝุ่น หญ้าจะยาวฮะยาวยาวแล้วก็หนา เนี่ยข้างบ้านก็ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีหญ้าหรอกรอบๆอ่ารอบๆกำแพงบ้านนะ เพราะว่าฝนตกก็ไม่ถึงนะครับ ตกไม่ถึง เอาละครับ สำหรับคลิปตัดหญ้าก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กด subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ